ไปดูเรื่องของการมอบโล่รางวัลค่ะพร้อมกับเงินรางวัลในการประกาศผลการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในกลุ่มสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและก็การประกวดโรงเรียนการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์รางวัลพระราชทานค่ะ โดยทางด้านคุณดลเดช ภัทรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะได้มอบโล่รางวัลพร้อมเงินรางวัลนะคะจากผลการประกวดการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในกลุ่มสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและก็การประกวดโรงเรียนจัดการเรียนรู้การสหกรณ์รางวัลพระราชทานในโอกาสการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนตุลาคมค่ะ โดยทางด้านคุณมนูชาทิพย์วรการจนานนท์นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการพิเศษบอกค่ะว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์โดยกองประสานงานโครงการพระราชดำริได้จัดทำโครงการประกวดผลงานดีเด่นที่เป็นตัวอย่างสำหรับสหกรณ์ให้กับกลุ่มเกษตรกรอื่นๆเพื่อไปประยุกต์และปฏิบัติในการดำเนินงานและที่สำคัญคือจะได้ไปเผยแพร่ต่อเนี่ยนะคะ และก็ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะจึงได้จัดประกวดโครงการดังกล่าวขึ้นนะคะเป็นรางวัลพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อยกระดับและก็พัฒนาด้านการเรียนการสอนสหกรณ์อย่างยั่งยืนค่ะและเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะคะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ได้ทรงพระราชทานแนวพระราชดำริการสอนสหกรณ์ในโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียนดีเด่นระดับประเทศให้ได้รับรางวัลพระราชทานซึ่งจะเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันนะคะโดยกลุ่มที่ได้รับรางวัลการประกวดผลงานการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสหกรณ์ได้แก่สหกรณ์การเกษตรควนเนียงจำกัดอำเภอควนเนียงค่ะก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งประเภทสหกรณ์การเกษตรพร้อมเงินรางวัลมากถึง หกหมื่น บาท สอง ก็คือสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านป่าชิงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะได้รับรางวัลที่หนึ่งประเภทสหกรณ์เครดิตยูเนียนพร้อมเงินรางวัล หกหมื่น บาทเช่นเดียวกันและสามค่ะกลุ่มเกษตรกรทำสวนบ้านนาปรังพัฒนาในอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะได้รับรางวัลที่สองประเภทกลุ่มเกษตรกรพร้อมรับเงินรางวัล สามหมื่น บาทและสี่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านทุ่งสบายใจอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะคะจากการประกวดโรงเรียนจัดการเรียนรู้การสหกรณ์รางวัลพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะซึ่งก็แสดงความยินดีกับทุกรางวัลนะคะทั้งสหกรณ์และก็โรงเรียนที่ได้รับรางวัลในปีนี้ด้วยค่ะ